คนญี่ปุ่นครับฮิโรซันครับก็
ครับผม ฮิโรซัง
มาญี่ปุ่นมาถึงกรุงเทพแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
ใช่
ดีใจมาก
ครับ
ครับผม
ทั้งก้อนเลย มีข้างนอกแล้วก็มีในห้างนั้นด้วยใน
<laughs>
SIAMTakashimaya ก็คือมันเหมือนกับเป็นแบบบรรยากาศคือญี่ปุ่นเลยอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปญี่ปุ่นก็คือมาที่นี่ได้แก้คิดถึงครับเอาแบบจริงๆใช่ไหม
ถ้าเธอทำได้ฉันก็มั่นใจ
ขนมไงขนม ขนมของฝากช็อกโกแลตโน่นนี่นั่น
ดูข้างๆด้วยดูข้างๆอ่ะเขาเหมือนรู้อ่ะ
เอาละ อันนี้ออกได้เหรอฮะ
ออกไม่ได้
พูดความจริง
พูดความจริง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ขนมปัง
ครับ
ซึ่งที่พูดมามันไม่มี
โตเกียวบอนนั้นน่ะ
<laughs>
อ๋ออันนั้นคือสนามบินแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกวากาชิก็คือจะมีพวกแบบดังโงะแหละใช่ไหมพวกดังโงะพวกโมจิ
ครับดังโกใช่ใช่ดังโก ครับ
ใช่เซมเบ้เซมเบ้ไดฟุกุใช่ใช่ใช่ซื้อมาฝากคนที่บ้านกินได้ครับ
ไดฟุกุ เซนเบก็ใช่ได้ โยคันในพวกนี้ครับครับ
งานมีวันที่ 21 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้ครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากมาก็แวะมาได้นะครับผมที่
ครับ
SIAMTakashimaya นะครับผมก็มีขนมมีไอ้นู่นโหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแวะเข้ามาชิมช็อปกันได้นะฮะอ่ะคุณ
ครับ ผมเห็นแล้วแบบคือหายากนะครับขนมที่มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยอันนี้ครับ
อืม
ที่อื่นก็ไม่มีขายเนาะ
ครับ
ก็เลยร้านที่พิเศษโดยเฉพาะมาจาก
5 จังหวัด
ห้าร้าน ห้าร้านห้าจังหวัดนะฮะคือดังมากเลยแล้วก็
5ร้านครับผม เป็นร้านดังของที่นู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ดังของญี่ปุ่นเลย
ครับผม ครับ
อันนี้ผมรับรองนะครับก็เลยใคร
ครับ
ภาษาญี่ปุ่น
เชิญชวนภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ดะวากาชินะฮะイベントが、SIAMTakashimaya
ผมแปลให้ผมแปลให้
でありますので皆さんぜひ来てください。29日までやってます。お願いします。
はいはいすごい
ไปให้ ไปให้ครับไปให้ครับ
すごい Japan
<laughs> โอเคขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ